มีคำพูดโบราณที่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเรา มักจะพูดเปรยๆกันเสมอในวงข้าว วงเหล้า หรือเวลาตั้งวงนินทาเรื่องชาวบ้าน คำพูดที่ว่า พ่อผัวกับลูกสะใภ้ใกล้กันเมื่อไหร่ เป็นได้เรื่องทุกที ตอนเด็กๆ ผมฟังแล้วก็ไม่เคยเข้าใจความหมายลึกซึ้งของมันเลยสักนิด จนกระทั่งเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของผม ได้กลายเป็นบทพิสูจน์ของคำพูดนั้น อย่างเจ็บปวด ผมชื่อต้นครับ ชีวิตผมก็เหมือนผู้ชายต่างจังหวัดธรรมดาทั่วไป ทำไร่ทำสวน มีภรรยาที่น่ารักชื่อแก้ว เราแต่งงานกันมาได้สามปีกว่าแล้ว และอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกับพ่อและแม่ของผม ชีวิตก็คงจะราบรื่นดี ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อ พ่อของผม พ่ออำนาจ ท่านเป็นผู้ชายที่ดูดีแม้จะอายุล่วงเข้าวัยหกสิบกว่าแล้วก็ตาม ท่านเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา มีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ที่คนหนุ่มๆอย่างผมเทียบไม่ติด เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น พ่อจะวางตัวเป็นพ่อผัวที่แสนดี พูดจากับแก้วภรรยาผมด้วยความเอ็นดู เรียกตัวเองว่าพ่อทุกคำ และมักจะแสดงความห่วงใยในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่ง แต่ผมในฐานะลูกชาย ผมรู้ดีว่าภายใต้ท่าทีอบอุ่นนั้น มีแววตาบางอย่างซ่อนอยู่ แววตาที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก แววตาของเสือที่ไม่เคยสิ้นลาย เวลาอยู่กันตามลำพังเพียงสามคน พ่อผมกับแก้ว พ่อผมจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน คำพูดที่เคยเป็นทางการจะกลายเป็นคำหยอกล้อที่แฝงนัยยะบางอย่าง วันนี้แก้วทำกับข้าวอะไรให้พ่อกินน้อหอมไปถึงหน้าบ้านเลยนะเรา หรือ ดูสิทำงานบ้านจนเหงื่อออกเต็มหน้าผากหมดแล้ว มาให้พ่อซับเหงื่อให้หน่อยมา บางครั้งพ่อก็ถือโอกาสแตะเนื้อแตะต้องตัวแก้วบ้างตามประสา เช่น ช่วยหยิบของที่อยู่สูง แล้วฝ่ามือก็บังเอิญไปโดนช่วงเอวของแก้วพอดี แก้วก็มักจะยิ้มแย่ๆแล้วถอยออกมาอย่างนุ่มนวล แต่ผมสังเกตเห็นแววตาของพ่อที่มองตามร่างของแก้วไปนั้น มันมีความหมายมากกว่าความเอ็นดูธรรมดา ส่วนแม่ของผม ท่านเป็นคนจิตใจดีและไม่เคยระแวงอะไรในตัวพ่อเลยสักนิด ทุกเช้าแม่จะต้องปั่นจักรยานคันเก่าไปบ้านพี่สาวของผมที่อยู่อีกคุ้มหนึ่ง เพื่อช่วยเลี้ยงหลาน เพราะพี่สาวกับพี่เขยทำงานโรงงานกันทั้งคู่ กว่าแม่จะกลับก็เย็นย่ำค่ำมืด นั่นจึงเป็นช่วงเวลาที่บ้านทั้งหลัง ตกอยู่ในความดูแลของแก้ว และเป็นช่วงเวลาที่พ่อกับลูกสะใภ้ได้อยู่กันตามลำพัง วันหนึ่ง ขณะที่พ่อกำลังรดน้ำต้นจันหาที่ท่านรักนักหนาอยู่หน้าบ้าน จู่ๆท่านก็เกิดอาการหน้ามืดแล้ววูบล้มลง โชคดีที่ผมกับแก้วเห็นเข้าพอดี จึงรีบเข้าไปพยุงท่านไว้ได้ทัน เราพาท่านไปหาหมอที่โรงพยาบาลในอำเภอ หมอบอกว่าพ่อมีอาการอ่อนเพลียและน้ำในหูไม่เท่ากัน ต้องนอนพักดูอาการที่โรงพยาบาลสักสองสามวัน แม่พอรู้ข่าวก็ร้อนใจอยากจะไปเฝ้า แต่ก็ติดเป็นที่ห่วงหลานที่บ้านพี่สาว ต้น แก้ว ฝากดูแลพ่อด้วยนะลูก แม่ต้องไปดูหลานจริงๆ ทิ้งไปไม่ได้ แม่พูดด้วยสีหน้ากังวล ผมกับแก้วจึงรับปากว่าจะดูแลพ่อเป็นอย่างดี เช้าวันแรกที่โรงพยาบาล หลังจากหมอเข้ามาตรวจอาการพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็หันมาบอกกับเราว่า คนไข้รู้สึกตัวดีขึ้นมากแล้วนะครับ แต่ยังอ่อนเพลียอยู่ ช่วยเช็ดตัวทำความสะอาดร่างกายให้คุณพ่อเขาหน่อยนะครับ จะได้รู้สึกสดชื่นขึ้น ผมมองไปที่เตียงอื่นๆรอบข้าง เห็นญาติคนไข้เตียงตรงข้ามกำลังขมักเขม้นเตรียมกะละมังน้ำและผ้าขนหนู จากนั้นก็รูดม่านสีฟ้าอ่อนปิดรอบเตียงจนมิดชิดเพื่อความเป็นส่วนตัว ผมจึงเดินไปหยิบกะละมังพลาสติกในห้องน้ำของโรงพยาบาลมา ตักน้ำอุ่นแล้วเดินกลับมาที่เตียงพ่อ แก้ว เดี๋ยวแก้วช่วยเช็ดตัวให้พ่อหน่อยนะ ผมบอกกับภรรยา แก้วทำหน้าลำบากใจเล็กน้อย ให้แก้วทำเหรอพี่ต้น มันจะดีเหรอพี่ เธอพูดเสียงอ่อยลง แววตาดูประหม่าอย่างเห็นได้ชัด เอาน่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ พ่อก็เหมือนพ่อเรานั่นแหละ ช่วยช่วยกัน ผมพยายามพูดให้เป็นเรื่องปกติที่สุด ทั้งที่ในใจลึกๆ ก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน จากนั้นผมก็เป็นคนรูดม่านปิดรอบเตียง ปล่อยให้ภรรยาของผมได้ทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดีกับพ่อของผมตามลำพัง ผมนั่งรออยู่เก้าอี้ข้างๆเตียง ได้ยินเสียงน้ำ เสียงผ้าบิดหมาดๆ และเสียงพูดคุยแผ่วๆจากหลังม่าน เวลาผ่านไปสักพัก ผมได้ยินเสียงแก้วอุทานออกมาเบาๆ โอ๊ย พ่อคะ อยู่นิ่งๆสิคะ เดี๋ยวแก้วเช็ดตัวให้ไม่สะดวกนะ แล้วผมก็ได้ยินเสียงพ่อตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนจนน่าใจหาย พ่อแค่อยากจับมือแก้วไว้เท่านั้นเอง มือลูกอุ่นดีเหลือเกิน พ่อรู้สึกมีแรงขึ้นมาเลย ผมรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างมาจุกอยู่ที่คอ ได้แต่ก้มหน้าอ่านหนังสือพิมพ์ในมือไปเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่มีสมาธิจะอ่านมันเลยแม้แต่ตัวอักษรเดียว สักพักใหญ่ แก้วก็โผล่หน้าออกมาจากม่าน พี่ต้น เดี๋ยวแก้วจะสระผมให้พ่อ เอาน้ำในกะละมังนี้ไปเททิ้งแล้วตักมาให้ใหม่หน่อยจ้า ผมรับกะละมังมาแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ จัดการเทน้ำเก่าทิ้งแล้วรองน้ำใหม่จนเต็มก่อนจะเดินกลับมาให้เธอ แก้วรับไปแล้วก็หายกลับเข้าไปหลังม่านตามเดิม ความอยากรู้อยากเห็นมันทำให้ผมทนนั่งเฉยๆต่อไปไม่ไหว ผมค่อยๆขยับไปใกล้ม่าน แกล้งทำเป็นจัดของแล้วค่อยๆใช้ปลายนิ้วแง้มชายม่านให้เป็นช่องเล็ก พอให้มองลอดเข้าไปได้ ภาพที่เห็นคือพ่ออยู่ในชุดของโรงพยาบาล นั่งพิงหัวเตียงโดยมีแก้วคอยประคองศีรษะท่านไว้ แล้วใช้ผ้าชุบน้ำค่อยๆเช็ดผมให้อย่างเบามือ แต่สายตาของพ่อไม่ได้มองไปทางอื่นเลย ท่านจ้องมองใบหน้าของแก้วที่ก้มลงมาใกล้ๆอย่างไม่วางตา เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้ง บางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นพ่อมองแม่แบบนี้มานานมากแล้ว ตลอดสามวันที่พ่ออยู่ที่โรงพยาบาล แก้วทำหน้าที่ดูแลพ่อยังไม่ขาดตกบกพร่อง ผมสังเกตเห็นว่าพ่อดูสดชื่นขึ้นผิดหูผิดตา จากคนที่เคยอ่อนเพลียกลับมีใบหน้าแจ่มใส มีรอยยิ้มประดับอยู่ตลอดเวลา จนพยาบาลยังเอ่ยปากชมว่า คุณพ่อโชคดีจังเลยนะคะ มีลูกสะใภ้น่ารักดูแลเอาใจใส่ดีขนาดนี้ หายวันหายคืนเลยนะคะ พ่อก็ได้แต่ยิ้มรับอย่างภาคภูมิใจ เมื่อพ่อกลับมาพักฟื้นที่บ้าน บรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พ่อดูจะติดแก้วเป็นพิเศษ เวลาจะลุกจะเดินไปไหน ก็มักจะเรียกหาแต่แก้วให้ช่วยพยุง แก้ว ช่วยพยุงพ่อไปเข้าห้องน้ำหน่อย หรือ แก้ว วันนี้ปวดหลังจังเลย ช่วยถูหลังให้พ่อตอนอาบน้ำหน่อยได้ไหม ซึ่งแก้วก็ไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้ง เช้าวันหนึ่ง หลังจากกินข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อก็หันมาพูดกับผม ต้น วันนี้แดดร่มลมดี พ่ออยากจะไปเดินเล่นในสวนหลังบ้านสักพัก เอ็งช่วยไปให้อาหารเป็ดไก่แทนแก้วหน่อยนะ ได้เลยพ่อ ผมรับคำอย่างว่าง่าย จากนั้นพ่อก็ลุกขึ้น แล้วเอามือโอบไหล่แก้วอย่างเป็นธรรมชาติ ไปแก้ว ไปเดินเล่นเป็นเพื่อนพ่อหน่อย แล้วท่านก็พาแก้วเดินหายเข้าไปในสวนหลังบ้าน ซึ่งมีต้นไม้ร่มรื่น และมีกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กๆ ตั้งอยู่กลางสวน ผมใช้เวลาให้อาหารเป็ดไก่และสัตว์เลี้ยงอื่นๆ อยู่พักใหญ่ ในใจก็รู้สึกกระสับกระส่ายอย่างบอกไม่ถูก หลังจากทำงานเสร็จ ผมจึงตัดสินใจเดินตามเข้าไปในสวน ผมไม่ได้อยากจะจับผิด แต่สัญชาตญาณบางอย่างมันร้องเตือนอยู่ข้างใน ผมเดินย่องไปเงียบๆ จนถึงพุ่มไม้ใกล้ๆกระท่อม แล้วค่อยๆแอบมองเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้หัวใจผมกระตุกวูบ พ่อกับแก้ว นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ในกระท่อม พ่อนั่งพิงเสากระท่อมอยู่ ส่วนแก้ว เธอนั่งอยู่ข้างๆ แล้วเอนศีรษะซบอยู่บนบ่าของพ่อผม ทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรกัน มีเพียงสายลมที่พัดเอื่อยๆ กับความเงียบที่อบอวลไปด้วยความรู้สึกที่ผมไม่อาจเข้าใจได้ มือของพ่อข้างหนึ่งกำลังลูบกลุ่มผมของแก้วอย่างแผ่วเบาและทนุถนอม ราวกับเธอเป็นของล้ำค่า ผมยืนนิ่งเหมือนถูกสาปอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่านานแค่ไหน ความรู้สึกมันตีกันไปหมด ทั้งโกรธ ทั้งสับสน ทั้งเสียใจ ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ พ่อกับภรรยาของผม ผมถอยกลับออกมาอย่างเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ กลับมานั่งที่แคร่หน้าบ้าน พยายามทำตัวให้เป็นปกติ แต่ในหัวมันขาวโพลนไปหมด สักพักใหญ่ๆ ทั้งสองคนก็เดินกลับออกมาจากสวน พ่อดูสดชื่นแจ่มใสเหมือนเช่นเคย ส่วนแก้ว เธอดูแปลกไป เธอไม่กล้าสบตาผมตรงๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างติดอยู่ในใจ อากาศในสวนดีจริงๆเลยนะต้น ทำให้พ่อรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ดีแล้วล่ะพ่อ พ่อจะได้แข็งแรงไวๆ ผมตอบกลับไปเสียงเรียบ คืนนั้นบนที่นอนของเรา ผมนอนหันหลังให้แก้ว ผมไม่รู้จะเริ่มต้นพูดกับเธออย่างไร ผมกลัว กลัวคำตอบที่จะได้ยิน ผมได้ยินเสียงเธอถอนหายใจเบาๆอยู่ข้างหลัง พี่ต้น โกรธอะไรแก้วหรือเปล่า เธอถามเสียงสั่นเครือ ผมพลิกตัวกลับมาเผชิญหน้ากับเธอในความมืดสลัว เปล่า แค่เหนื่อยๆน่ะ ผมโกหก พ่อ ท่านก็แค่เอ็นดูแก้วเหมือนลูกสาวคนหนึ่งเท่านั้นนะพี่ เหมือนเธอจะรู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ เหรอ แล้วการดูแลของแก้วมันเกินคำว่าลูกสะใภ้ไปหรือยังล่ะ ผมอดไม่ได้ที่จะถามออกไป แก้วนิ่งเงียบไปนานก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสอย บางครั้ง ความใกล้ชิด มันก็ทำให้เราอ่อนแอ โดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันนะพี่คำตอบของเธอไม่ได้ช่วยให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลย แต่มันทำให้ผมเข้าใจอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่เรื่องของความผิดหรือความถูกต้อง แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ที่ที่ไม่ควรเกิดในเวลาที่ไม่เหมาะสม นับจากวันนั้น ความสัมพันธ์ของเราสามคนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เคลือบแฝงไปด้วยความลับที่ไม่มีใครพูดออกมา เรายังคงใช้ชีวิตอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน แต่เหมือนมีกำแพงใสๆที่มองไม่เห็นมากั้นกลางระหว่างเรา ผมกับแก้วกลายเป็นสามีภรรยาที่นอนเตียงเดียวกัน แต่หัวใจห่างไกลกันออกไปทุกที เรื่องในหมู่บ้านก็ยังมีให้ได้ยินทุกวัน ป้าสมรข้างบ้านถูกหวยรวยเป็นแสน แต่ก็ต้องมานั่งทุกข์ใจเพราะลูกหลานทะเลาะกันเรื่องแบ่งเงินไม่ลงตัว ลุงมีคนหัวคุ้งนา เมาแล้วขับรถไถตกคลอง เรื่องราวของคนอื่นผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เรื่องราวในบ้านของผม มันยังคงวนเวียนและกัดกินความรู้สึกอยู่ทุกวินาที เวลาผ่านไปอีกหลายปี พ่อผมป่วยหนักอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ท่านไม่ได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมอีกแล้ว ท่านค่อยๆทรุดลงและจากไปอย่างสงบในอ้อมแขนของแม่และผม โดยมีแก้วคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง จนถึงวาระสุดท้าย ในวันที่เราจัดงานศพให้พ่อ ผู้คนมากมายในหมู่บ้านมาร่วมงาน ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พ่อเป็นคนดี เป็นที่รักของทุกคน และชื่นชมแก้วว่าเป็นลูกสะใภ้ที่ประเสริฐ คอยดูแลพ่อสามีเป็นอย่างดี จนสิ้นลม ผมได้แต่ยิ้มรับคำพูดเหล่านั้น ทั้งที่ในใจมันขมขื่นเหลือเกิน หลังจากงานศพพ่อผ่านพ้นไป บ้านของเราก็เงียบเหงาลงถนัดตา คืนหนึ่ง ผมนั่งอยู่ที่ชานบ้าน มองต้นจันผาที่พ่อเคยรัก บัดนี้มันเติบโตสูงใหญ่ให้ร่มเงา แก้วเดินเอากาแฟมาวางให้ แล้วนั่งลงข้างๆ พี่ต้น ยังคิดถึงพ่ออยู่หรอ ผมพยักหน้าช้าๆ คิดถึง แล้วก็พยายามจะเข้าใจ เรานั่งเงียบกันไปนานจนแก้วเป็นฝ่ายพูดขึ้นมาก่อน เรื่องระหว่างแก้วกับพ่อ แก้วขอโทษนะพี่ น้ำตาผมคลอขึ้นมาอย่างหาไม่ได้ มันผ่านไปแล้วล่ะแก้ว แก้วรู้ว่ามันทำร้ายจิตใจพี่ แต่แก้วอยากให้พี่รู้ว่า ตอนนั้นแก้วก็สับสน แก้วรู้สึกผิด แต่ในขณะเดียวกันความเอาใจใส่ของพ่อ มันก็มาเติมเต็มบางอย่าง ที่แก้วรู้สึกว่ามันขาดหายไป ผมหันไปมองหน้าเธอเป็นครั้งแรกในหลายปี แล้วตอนนี้ล่ะ แก้วสบตาผมตรงๆ ตอนนี้แก้วมีแค่พี่นะ เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ผมเอื้อมมือไปกุมมือเธอไว้ มันเป็นมือที่เย็นเฉียบ ผมไม่รู้ว่าเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ แต่ผมรู้ว่าชีวิตมันต้องเดินต่อไป คำโบราณที่ว่า พ่อผัวกับลูกสะใภ้มันอาจจะเป็นเรื่องจริงสำหรับบางคน แต่มันก็เพียงเป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตที่สอนให้ผมได้รู้ว่า สัจธรรมของความรักความผูกพันนั้น มันซับซ้อนเกินกว่าจะเอาบรรทัดฐานใดมาวัดได้ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในใจของเราตลอดไป เราอาจจะให้อภัยกันได้ แต่เราไม่มีวันลืมมันได้ลง และเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับรอยแผลนั้นไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต